พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแอสตันวิลล่าหงแดงลิเวอร์พูลค่ำคืนนี้เชียร์ทีมไหนดีคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ครับที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องและสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านทุกคนทุกท่านเลยครับสำหรับผลงานที่จัดวางไว้ให้แนวทางหน้าช่องเมื่อวานนี้ก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันไปถึงสองตัวเต็มๆครับและที่สำคัญครับในหมู่บ้านขอใช้คำนี้ครับ สุดกว่านี้มีอีกไหมครับโอ้โหสำหรับใครที่อยู่ในหมู่บ้านเมื่อวานนี้ครับขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับตัวซุปเปอร์ วี ไอ พี ของนัดครับซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันมาถึงเก้าวันเต็มๆเก้าวันติดๆไปเป็นที่เรียบร้อยและตระกูล วี ไอ พี ของนัดเมื่อวานนี้ครับก็สดชื่นกันไปอีกแล้วครับกับตัวซุปเปอร์ วี ไอ พี วี ไอ พี หนึ่ง และ วี ไอ พี สอง ที่จัดวางให้สามตัวในตระกูล วี ไอ พี ก็แตกเต็มคาราเบลกันไปเลยครับและชุดอัลบั้มสาม รอบหัวค่ำก็เต็มคาราเบลกันไปหนึ่งชุดและที่สำคัญครับใครตามชุดอัลบั้มสี่ของนัดช่วงดึกครับก็แตกเต็มข้อเต็มคาราเบลกันไปอีกหนึ่งชุดเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในหมู่บ้านเมื่อวานนี้และติดตามผลงานของนัดขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังติดตามผลงานของนัดแค่หน้าช่องอยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องหมู่บ้านของนัดยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยครับขอเพียงเปิดใจเข้ามารับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าครอบครัวครับเข้าไปหน้าโปรไฟล์ TikTok และดูใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับจัดว่าเป็นฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่เดินทางมาถึงชั่วโมงสุดท้ายแล้วสำหรับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลสำหรับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมไหนดีคลิปนี้มีคำตอบครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับค่ำคืนวันนี้ครับเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าจำเป็นที่จะต้องบุกมาเอาชนะเท่านั้นถึงจะแฮปปี้ครับสำหรับคู่นี้หากมองจากกระแสและภาพรวมทั้งหมดครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลได้เลยครับแอสตันวิลล่าเองครับโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มภาพรวมช่วงหลังเนี่ยสะดุดและแผ่วแบบชัดเจนครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการสามารถกุมชัยชนะได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นวันนี้อาจจะดูความได้เปรียบครับที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่ภาพรวมในช่วงหลังในถิ่นก็ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าไม่มีความสม่ำเสมอเอาเสียเลยวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลถือว่าเป็นงานหนักครับของทางด้านแอสตันวิลล่าอย่างแน่นอนครับหงแดงลิเวอร์พูลเองแรงจูงใจเนี่ยถึงจะหมดโอกาสในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่นัดยังคงเชื่อว่าครับศักยภาพของตัวนักเตะมาตรฐานของฟุตบอลครับทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าบวกกับแอสตันวิลล่าเองช่วงหลังแนวรับเสียประตู ค่อนข้างที่จะง่ายเจอกับแนวรุกของลิเวอร์พูลที่ยังคงผลิตสกอร์ได้แบบต่อเนื่องแบบนี้กับโจทย์ที่เปิดมาให้เพียงบุกไปเบียดเอาชนะนัดเชื่อว่า เก้าสิบ นาทีในวันนี้ครับหงแดงลิเวอร์พูลจะปิดจ็อบเก็บสามคะแนนได้ให้เลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยครับ คู่ที่สองครับมองไปที่ลาลีก้าสเปนกันได้เลยครับเป็นทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเซลซิดัดครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าบาร์เซโลนาดูเหนือกว่ากับโจทย์ที่เปิดมาให้บาร์เซโลนาต้องเอาชนะเท่านั้นถึงจะแฮปปี้สำหรับคู่นี้ครับหากมองจากภาพรวมและกระแสภายในครับนัดแนะนำครับให้เลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาได้เลยครับถือผลงานช่วงหลังครับของบาร์เซโลนาเองจะมีสะดุดและแผ่วให้เห็นแบบชัดเจนแต่เกมส่วนใหญ่ที่แผ่วและสะดุดไปก็จะเป็นเกมในฟุตบอลถ้วยวันนี้กลับมาเล่นในลีกถึงจะหมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์ในลาลิก้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เกมวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมในบ้านของบาร์เซโลนาและเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของลาลีก้าสเปนครับสถิติในบ้านของบาร์เซโลนาเองในลีกก็ยังถือว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้และที่สำคัญครับการที่กระแสเอ็นเอียงมาทางด้านของบาร์เซโลนาแบบนี้ค่อนข้างมีความน่าสนใจครับทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัลโซเซดัดครับมีผลงานที่ดูดีเช่นเดียวกันห้าเกมหลังสะดุดแพ้ไปเพียงเกมเดียวการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนก็มีผลงานที่ดูดีครับห้าเกมหลังก็แพ้ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นเองแต่วันนี้หากมองจากภาพรวมและกระแสแบบนี้ครับยังคงวัดใจครับไปที่บาร์เซโลนาครับจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะทางด้านของเรอัลโซเซดัดได้อย่างน้อยๆหนึ่งเมล็ดครับ คู่สุดท้ายครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ฟุตบอลสวีเดนกันได้เลยครับเป็นทางด้านของโกเดนเบิร์กครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมัดโมสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าทีมเยือนอย่างมัดโมดูเหนือกว่ากับโจทย์ที่เปิดมาให้มัดโมต้องบุกไปเอาชนะเท่านั้นสำหรับคู่นี้ครับเมื่อนัดมองดูจากกระแสและภาพรวมครับแนะนำให้เลือกมองไปที่มัดโมได้เลยครับผลงานของโกเดนเบิร์กเองครับวันนี้อาจจะดูได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองแต่สถิติในถิ่นเองก็ดูไม่ค่อยมีความน่าสนใจครับสี่เกมหลังสุดในถิ่นไม่สามารถชนะใครได้เลยภาพรวมหลังสุดครับกับฟอร์มของโกเดนเบิร์กห้าเกมหลังสุดก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงสองเกมส่วนด้านผู้มาเยือนอย่างมัดโมเองครับถึงจะมีสะดุดและแผ่วให้เห็นบ้างแต่ก็ต้องบอกว่ามัดโมเองยังคงมีมาตรฐานฟุตบอลที่ดีกว่าบวกกับกระแสวันนี้ครับค่อนข้างเอียงเอียงไปทางด้านทีมเยือนอย่างมัดโมเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับนัดเชื่อเสียเหลือเกินครับว่ามัดโมจะบุกมาเอาชนะทางด้านของโกลเดนเบิร์กได้อย่างแน่นอนให้เลือกเชียร์ไปที่มัดโมได้เลยครับและนี่ครับคือทั้งหมดของค่ำคืนนี้ครับกับสามตัวที่น่าเลือกเชียร์กับผมเดอะนัทเทพบอลครับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจและมีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยและอย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาครอบครัวร่วมลุ้นร่วมเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกัน อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับก็ตามเข้ามาเจอเจอกันในหมู่บ้านได้เลยทางเข้าหมู่บ้านอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วและสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านครับเชียร์บอลแบบมีความสุขและเจอเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ